อย่าทำสองสิ่งนี้ก่อนที่คุณจะดอย อย่างแรกนะครับ ถ้าจังหวะมันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเล่น อย่างกราฟนี้นะครับ กราฟแซนที่กำลังมาแรงเลยนะ เราเห็นที่มันขึ้นสูงๆไหมครับ ถามว่าจังหวะมันเหมาะสำหรับเข้าถือระยะยาวหรือเปล่าครับ ลองคิดกันดูนะครับ ซึ่งสำหรับผมคือไม่นะครับ แต่ถ้าเข้าไปเล่นสั้นๆก็พอได้นะ แต่ต้องมีแผนในการออกนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าจังหวะแบบนี้คือไม่เหมาะสำหรับเข้าระยะยาว จะอธิบายแบบนี้นะครับ บางคนที่เป็นมือใหม่ หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นมือใหม่ก็ได้นะครับ เรียกรวมๆว่าเป็นคนที่ยังไม่เก่งนะ สมมุติว่าเขาเจอกราฟแบบนี้นะครับ แล้วตกรถอยากเข้าตาม ถ้ามาเห็นกราฟแบบนี้นะครับ ร้อยทั้งร้อยของคนพวกนั้น ผมคิดว่าส่วนมากจะเข้านะครับ ซึ่งถามว่าคนที่ยังไม่เก่งพวกนั้นเขาเข้าเพราะตามกระแสหรือเข้าเพราะมีแผนครับ การเทรดพวกนี้นะครับ ให้เราสนใจในตอนที่คนอื่นยังไม่สนใจ และตอนที่คนสนใจเยอะๆนะครับ นั่นคือเวลาขายของเรา ซึ่งอัตราส่วนการได้เสียของการลงทุนพวกนี้นะครับ คนส่วนมากจะขาดทุน และจะมีคนส่วนน้อยนะครับที่ได้กำไร ถ้าเราอยากได้กำไรนะครับ ก็ให้ทำตามคนส่วนน้อย ก็คือให้เข้าตอนยังไม่พุ่งนะครับ ถ้ามันพุ่งเยอะแล้วนั่นแปลว่าเป็นเวลาที่เราควรขายแล้วนะครับ เพราะคนเริ่มมาสนใจเยอะแล้ว ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ถ้ากราฟมันดูแล้วจังหวะเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเล่นครับ เพราะทั้งตลาดมันไม่ได้มีเหรียญหรือหุ้นอยู่ตัวเดียวนะครับ มันยังมีตัวเลือกให้เราอีกเยอะ ให้ไปหาตัวที่มันเล่นได้ตัวที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ อย่างกราฟอันนี้นะครับ เอ็น อี เอ็ม ถ้าให้ผมเลือกเข้าระหว่าง แซน และ เอ็น อี เอ็ม นะครับ ผมเลือก เอ็น อี เอ็ม แน่นอน ให้เพื่อนๆดูแล้วพิจารณานะครับว่าตัวไหนมันน่าเข้ากว่ากัน น่าจะดูไม่ยากนะครับ สำหรับอย่างแรกจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปอย่างที่สองกัน อย่างที่สองนะครับ เปิดเทรดเหรียญใหม่ไม่ต้องรีบเข้า อันนี้ผมจะไม่อธิบายยาวนะครับ เดี๋ยวให้ภาพมันเล่าเรื่อง จะอธิบายสั้นๆคือ เวลาที่เหรียญมันเพิ่งเปิดให้เทรดนะครับ กราฟมันยังไม่มีทรง ดังนั้นกราฟมันก็จะไม่มีอะไรรองรับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่กราฟมันจะทำก็คือ กราฟมันจะลงอย่างเดียวนะครับ เพื่อสร้างทรง สำหรับคนที่เข้าไปเทรดสั้นๆมันก็พอได้นะครับ ถ้าอยากได้กำไรจากช่วงที่มันสวิงไวๆแรงๆ แต่ถ้าเข้าไปเพื่อหวังระยะยาว หรือคิดว่ามันจะขึ้นเยอะแล้วไม่ลงอีก ผมบอกเลยว่าดอยอย่างเดียวครับ ถ้าจะเข้าเพื่อถือในระยะยาว ให้รอกราฟมันทำทรงก่อนครับ ไม่ต้องรีบ ตัวอย่างแรกนะครับ จะเป็นชิบะ เหรียญขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ ตอนเปิดให้เทรดใหม่ๆเป็นยังไงครับ ผมบอกแล้วนะไม่ต้องรีบ ถ้าคนที่ดอยอยู่แล้วทนถือไหวตอนนี้ก็อาจจะคืนทุนหรือได้กำไรนะครับ เพราะมันขึ้นกลับมาเยอะแล้ว แต่จะเสียเวลาเสียโอกาสในการลงทุนไป พอใช้เวลาในการกลับมานานนะครับ หากเราลองคิดอีกมุม ถ้าเราไม่ดอยแล้วไปหาเข้าตัวที่มันถูกๆ ที่กราฟมีทรงแล้วมันยังไม่ขึ้น เราอาจจะทำกำไรได้ไวกว่าเยอะกว่าหรือเปล่า และก็จะมีคนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทนถือไม่ไหว สรุปยอมขายขาดทุนไม่ได้อะไรเลยนะครับ ดังนั้นเหรียญเพิ่งเปิดให้เทรดก็อย่าไปรีบเข้ากันนะครับ รอก่อน เหรียญไหนที่เปิดให้เทรดใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกตัว จะขึ้นแป๊บเดียวตอนเปิดแล้วก็ลงยาวนะครับ เพื่อทำทรง อันนี้จะเป็นเหรียญ ไอ ซี พี นะครับ เห็นตอนเปิดไหมครับ แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะครับ หาพื้นไม่เจอ อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ อี ซี นะครับ ตอนนี้ก็ยังลงเรื่อยๆอยู่นะ ตัวอย่างสุดท้ายจะเป็น Alice นะครับ ตอนเปิดมันก็ขึ้นเยอะอยู่นะครับ แต่สุดท้ายมันก็ต้องลงนะครับ เพื่อทำทรง จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาของคลิปนี้ ขอบคุณที่ดูนะครับ